สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะเมื่อวานนี้หลุดเนาะเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับหลุดนะให้สี่กับห้า สี่มาหลักร้อยอ่ะโอ้ มันเบิ้ลบ่อยนะเดี๋ยวนี้แปลกๆอยู่เหมือนกันนะตาไอ้ลาวลาวสตาร์เนี่ย เมื่อวานนี้ก็เบิ้ลหน้า สามสามใช่ไหมสี่อะไรกันแหละประมาณนี้ ครับ ออกแปลกๆให้ระมัดระวังด้วยนะครับรอบนี้รอบนี้นะดูดูก่อนมันมัน มันมีอะไรผิดปกติอ่ะประมาณนี้อย่าอัดแรงว่างั้นเถอะพูดง่ายๆความจริงมันก็อัดไม่แรงอยู่แล้วล่ะเพราะว่าทุนมันน้อยประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะจดเอาเลยค่ะนี่ ศูนย์กับหนึ่งนะครับลาวสตาร์นะ ชุดวินก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับอยู่ข้างบนนะ อยู่ข้างบนเลย อ๋อชี้ทางไหน ชี้ทางนี้ไม่ได้ ต้องชี้ทางนี้ ทางนี้เออทางนี้เออต้องกลับส่วนข้างอยู่ นี่นี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ระวังเบิ้ลอีกล่ะอืมถ้าเบิ้ลก็คงจะเบิ้ลหกหกเจ็ดเจ็ดหรือไม่ก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะหกหกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะเราเรามันระวังด้วยถ้ามาเบิ้ลว่างั้นเถอะนะ เพราะว่าหกกับเจ็ดก็เด่นพอๆกันนะครับเด่นพอๆกันกับศูนย์กับหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับหกกับเจ็ดใครชอบหกกับเจ็ดก็เอาหกกับเจ็ดไปรูดได้นะครับรูดวิ่งได้นะครับ แต่ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างเท่านั้นแหละ เคยหาวิธีคำนวณมาบนมาล่างอยู่ ลืมไปคิดออกปั๊บทันปั๊บเนี่ย เว้นระยะแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ลืมแล้วความจำมันไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ มันความจำหายหมด ความจำไม่หายหมดหลงหลงลืมลืมนะ บางทีเดินไปหลังบ้านเนี่ย ใครใครเคยเป็นแบบนี้ไหมที่อายุสี่สิบห้าสิบขึ้นไป ไปหลังบ้านพอไปถึงหลังบ้านเอ๊ะจะไปเอาอะไรวะเนี่ยต้องกลับมาข้างหน้าบ้านใหม่คือเอาสมองเรากลับมาใหม่วนใหม่แล้วเมื่อค่อยคิดออกประมาณนี้นะครับ อ่ะจดแล้วนะครับจดแล้วนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงแล้วกันนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ